สามอาหารกินแล้วผิวสวยแถมช่วยบำรุงสมองคุณด้วย มีหลายคนมากเลยมาถามหมอเฟิร์นว่าจะกินอะไรดี เพื่อที่จะช่วยให้ผิวสวย เลยเอามาฝากง่ายๆ สาม อย่างนี้ให้คุณเนี่ยทั้งผิวสวยแถมบำรุงสมองด้วย กินทั้งทีก็เอาผลลัพธ์ไปเลย สอง เด้ง ข้อ หนึ่ง น้ำเปล่า หลายคนอาจจะบอกว่ามันดูธรรมดา เพราะว่าเราเนี่ยก็ดื่มอยู่แล้วเป็นประจำทุกวัน แต่จริงๆไม่ใช่นะ อยากให้คุณไปดูที่ปริมาณนิดนึง ถ้าคุณอยากดื่มเพื่อให้ผิวใสช่วยชะลอวัยจริงๆ แถมยังบำรุงสมองด้วยเนี่ยต้องดื่มมากกว่า แปด แก้วต่อวัน สูตรคำนวณง่ายๆแบบนี้ ให้เอาน้ำหนักตัวไปคูณ สี่สิบสองจุดห้า ก็จะได้ปริมาณน้ำที่ต้องดื่มเป็นหน่วยมิลลิลิตรต่อวัน ข้อ สอง ให้คุณกินปลา ถ้าจะกินให้เพียงพอต้องกินมื้อละประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือทุกมื้อ ซึ่งคุณต้องเบื่อแน่นอน ดังนั้นหมอเฟิร์นเลยมีข้อ สาม มาให้คุณก็คือการกินไข่วันละ สองถึงสาม ฟอง การกินไข่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีไขมันสูงไหม ถ้ามีไขมันสูงแล้วกังวลก็ให้คุณกินแต่ไข่ขาว แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรก็ให้กินไข่ทั้งฟอง เพราะในไข่เนี่ยนอกจากจะมีโปรตีนแล้วยังมีวิตามิน เอ วิตามิน ดี ช่วยไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของคุณ และมีโคลีนที่ไปช่วยบำรุงตาและสมองคุณด้วย ข้อ สี่ แถมให้ละกันเผื่อใครที่ไม่กินเนื้อสัตว์ให้คุณกินธัญพืชได้เลยนะทุกชนิด เพราะถ้ากินเพียงพอเนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผิวของคุณ แถมในนั้นยังมีวิตามิน อี อยู่ด้วย ซึ่งวิตามิน อี เนี่ยเป็นสุดยอดสารต่อต้านอนุมูลอิสระของผิวและของร่างกายเราเลยนะ ซึ่งมันจะช่วยชะลอความแก่ได้เป็นอย่างดี และน้ำมันในธัญพืชเนี่ยยังช่วยบำรุงสมองของคุณได้อีกด้วย อาหารทั้งหมด สี่ อย่างเนี้ยที่หมอเฟิร์นพูดไป ถ้าคุณกินจะช่วยบำรุงทั้งผิวและสมองไปพร้อมๆกันเลย นี่คือหนึ่งในเคล็ดลับที่ช่วยชะลอวัยที่หมอเฟิร์นเขียนไว้ในหนังสืออยู่เฉยๆหน้าเด็กซะงั้น ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเนี่ยให้ทัก inbox หรือคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ไปขอราคาพิเศษที่ทีมงานได้เลย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ